อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมเรามาคุยกันเรื่อง MPPT Charger นะครับ สืบเนื่องจากว่านะครับมีชาวต่างชาตินะครับแชทมาถามก็ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนนะครับ เพื่อนบ้านเรานี่แหละ ก็ทักมาถามนะครับมีปัญหาเรื่อง charger นะครับเป็น charger รุ่น SUOER นะครับ MPPT สามสิบ แอมป์นะครับเขาบอกเขาซื้อ charger มานะครับ ก็ต่อไปตั้งหลายแผงนะครับ หกเจ็ด แผงนะครับ แล้วถามว่าทำไมเครื่องทำงานแค่ สามถึงสี่ร้อย วัตต์เองนะครับ ทั้งที่แผงเขาตั้งหลายแผงนะครับอ่านะครับ ก็เลยนะครับมาอัดคลิปให้ชมกันเลยดีกว่านะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมท่านอื่นด้วยนะครับ เผื่อเจอปัญหาหรือว่าสงสัยอะไรแบบนี้อยู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ประเด็นนะครับมันมีอยู่ว่านะครับ คนที่ทักมาถามนะครับ ระบบเขาเป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้ว charger นะครับ เป็น charger สามสิบ แอมป์นะครับ เราลองมาดูสเปค Data Sheet ที่เขาให้มากับตัวเครื่องนะครับ อ่าไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้ MPPT ระบบ สามสิบ แอมป์นะครับอ่าแล้วเป็น สิบสอง โวลต์เนี่ยนะครับ อันนี้คือกำลังวัตต์สูงสุดที่เขาจะทำได้นะครับ เห็นไหม ไม่ว่าคุณจะต่อแผงเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ต่อแผงมากแผงน้อยนะครับ ถ้าคุณเอา charger สามสิบ แอมป์มาชาร์จระบบ สิบสอง โวลต์เนี่ยนะครับกำลังวัตต์ที่ทำได้สูงสุดคือ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับอ่าทีนี้ตามอ่าทีนี้นะครับเรามาดูรุ่น หกสิบ แอมป์นะครับ ก็คือรุ่นพี่ใหญ่เขานะครับ ตามสเปคนะครับ ถ้า charger หกสิบ แอมป์เนี่ยนะครับ ถ้าชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ คุณจะชาร์จกำลังได้ถึง เก้าร้อย วัตต์นะครับอ่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับทำไมมันถึงไม่เท่ากันนะครับ ต่อแผงมากแผงน้อยนะครับ มันไม่มีผลจริงหรอนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เข้าสู่ภาคคำนวณกันสักนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ มันไม่ได้มีอะไรยากนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะครับว่าอ่ายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ charger เรา สามสิบ แอมป์นะครับ charger สามสิบ แอมป์เราเอาไปชาร์จระบบแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ แรงดันเฉลี่ยเลยนะครับของระบบ สิบสอง โวลต์ก็เอาไปคูณ สิบสอง ได้เลยนะครับ สามสิบ แอมป์ไปคูณ สิบสอง โวลต์นะครับ เห็นไหม มันได้แค่ สามร้อยหกสิบ วัตต์เท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือกำลังสูงสุดของมันแล้วนะครับเอาทำไมสูงสุดได้เท่านี้ก็เนื่องจากว่าเจ้ากระแสเนี่ยนะครับ limit ของกระแสมันเป็นตัวกำหนดไว้นั่นเองนะครับไม่ว่าเราจะต่อแผงเข้ามากเท่าไหร่ก็ตามมันไม่ได้มีผลทำให้กระแสชาร์จได้มากขึ้นเลย เนื่องจากว่าถ้าเราชาร์จมาถึงสเปคสูงสุดของมันแล้ว อันนั้นคือสูงสุดของมันนะครับ ยกตัวอย่างอย่างที่ทำให้เห็นแล้วนะครับ ระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ชาร์จที่ สามสิบ แอมป์มันกำลังวัตต์สูงสุดของมันก็คือ สาม ร้อยหกสิบ วัตต์นะครับแต่ทีนี้นะครับ สิบสอง โวลต์มันก็จะไม่ได้ สิบสอง โวลต์อยู่อย่างนี้ตลอดนะครับแรงดันทีนี้สักพักหนึ่งนะครับมันก็จะเพิ่มไปเป็น สิบสาม โวลต์นะครับ สิบสาม โวลต์คูณ สามสิบ แอมป์เท่าเดิมเนี่ยนะครับสามร้อยเก้าสิบ วัตต์แล้วมันจะขึ้นไปเรื่อยๆถึงระดับหนึ่งนะครับถึงระดับหนึ่งมันกระแสก็จะเริ่มตกเนื่องจากว่าเราก็รู้กันอ่าเราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าแบตนะครับแบตเตอรี่ชนิดอะไรก็แล้วแต่เมื่อชาร์จใกล้เต็มนะครับกระแสมันจะเริ่มกินน้อยลงนะครับกำลังวัตต์ที่เขาคำนวณมาแล้วนะครับสูงสุดของมันที่ทำได้ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับนะทีนี้นะครับเราลองมาคำนวณฝั่ง ระบบ Inverter เอ้ยระบบ ชาจเจอร์ หกสิบ แอมป์กันบ้างนะครับเหมือนเดิมนะนะครับเรา หกสิบ แอมป์นะครับโอ้แผงเยอะนะครับต่อมาเต็มที่เลย หกสิบ แอมป์นะครับไปชาร์จระบบ สิบสอง โวลต์ เห็นไหม ได้แค่เจ็ดร้อยกว่าวัตต์เท่านั้นเองนะครับเห็นไหมต่อแผงมาโอเบลเลอร์บล่าเลย เจ็ดแปด แผงนะครับ ห้าหก แผงนะครับแต่ชาร์จจริงๆดึงพลังงานมาใช้แค่เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครใช้ระบบ สิบสอง โวลต์นะครับก็แนะนำนะไม่จำเป็นต้องเป็น MPPT ก็ได้นะครับก็ใช้ระบบชาร์จ พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็ได้เลือกที่กระแสสูงๆเอานะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับมันก็จะตัดเวลาแบตชาร์จเต็มนะครับไม่จำเป็นต้อง boost กระแสเนื่องจากเราสามารถขนานแผงเอาก็ได้นะครับไม่ต้องต่ออนุกรมนะครับ ส่วน MPPT นะครับก็แนะนำเป็นเหมาะสำหรับระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ขึ้นไปถึง สี่สิบแปด เก้าสิบหก ก็แล้วแต่ที่ว่าเราจะไปต่อนะครับทีนี้นะครับเราลองมายกตัวอย่างในกรณีเดียวกันนะครับเครื่อง สามสิบ แอมป์เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ลูกค้าใช้ระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับลองดูอ่าไม่ใช่ลูกค้าสินะครับท่านผู้รับชมกันแล้วกันนะครับเอา สามสิบ แอมป์เหมือนเดิมนะครับมาคูณระบบ สี่สิบแปด นะครับ เห็นไหมมันขึ้นไปพันกว่าวัตต์เลยนะครับตัวเดิมนะตัวเดิมต่อแผงเท่าเดิมแต่ชาร์จแบตในระบบ สี่สิบแปด โวลต์กำลังวัตต์ที่ขึ้นนะครับมันจะขึ้นไป หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่พันห้าร้อย หนึ่พันหกร้อย เลยนะครับตามสเปคนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเห็นไหม ถ้าเอาชาร์จเจอร์ตัวเดิมเนี่ยสามสิบ แอมป์นะครับมาชาร์จระบบ สี่สิบแปด โวลต์มันจะทำกำลังวัตต์ได้สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับแผงที่เราใส่เข้ามานะครับถ้าแผงใส่มาเยอะเต็มสเปคเพียงพอนะครับมันก็จะทำพลังงานสูงสุดได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับในระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับยิ่ง ยิ่งเป็นตัวใหญ่ชาร์จเจอร์ หกสิบ แอมป์เรามาดูระบบ สี่สิบแปด โวลต์ถ้าเป็นชาร์จเจอร์ หกสิบ แอมป์นะครับ ในระบบ สี่สิบแปด โวลต์สามารถทำพลังงานได้ถึง สามพันสี่ร้อย วัตต์นะครับอันนี้ทำได้จริงนะครับเนื่องจากแรงดันสูงนะครับแรงดันเริ่มขึ้นสูงนะครับกระแสเมื่อมาคูณแรงดันเนี่ยนะครับค่ามันก็จะสูงตามไปด้วยนะครับเรามาดูกันนะครับเริ่มตั้งแต่ต้นเลยเอา ชาร์จเจอร์ระบบ สามสิบ แอมป์นะครับไปคูณระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับเอาโวลต์ตรงๆแบบนี้ไปก่อนนะมันจะได้ไม่งงนะครับระบบ สี่สิบแปด ผมก็จะคูณ สี่สิบแปด ไปเลยนะครับ มาดูค่านะครับ หนึ่งพั พันสี่ร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ อันนี้คือ สามสิบ แอมป์ ถ้าเราชาร์จ หกสิบ แอมป์ล่ะ หกสิบ แอมป์ ไปชาร์จระบบ สี่สิบแปด โวลต์ สองพันแปดร้อย เกือบ สามพัน เห็นไหมนะครับ ค่ามันจะแตกต่างกันนะครับอ่าถ้าใครนะครับงงกับอ่าเรื่องอะไรประมาณนี้อยู่นะครับ ก็หวังว่าจะได้คำตอบนะนะครับ ซื้อชาร์เจอร์นะครับเขาระบุไว้ทำไมอ่าเขาอ่าเขาระบุไว้นะครับเป็นพันวัตต์ แต่ทำไมเราใช้มันขึ้นแค่หลักร้อย ต่อแผงไปตั้งเยอะทำไมชาร์จได้แค่ สามถึงสี่ร้อย วัตต์นะครับ เราต้องดูด้วยว่าเราเอาไปชาร์จแบบไหนนะครับ แล้วก็ต้องดู limit ของเครื่องด้วยนะครับ limit มันจะมีอยู่สองตัวนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนอันนั้นคือสุดแล้วนะครับ ยกตัวอย่าง เครื่อง สามสิบ แอมป์ limit มันก็คือ สามสิบ แอมป์ ถ้าชาร์จขึ้นไปถึงระดับ สามสิบ แอมป์แล้วอันนั้นก็คือสูงสุดที่เครื่องทำได้นะครับ limit ตัวที่สองก็คือแผงที่เข้ามานะครับ ถ้าเราต่อแผงมาน้อยนะครับ ต่อแผงมาน้อยอาจจะแผงหนึ่งแผงสองแผงอย่างเงี้ยนะครับ แรงดันแผงเข้ามาน้อยนะครับ เราชาร์จขึ้นไป เอ๊ะทำไมเครื่อง สามสิบ แอมป์ชาร์จได้แค่ประมาณ สิบห้า แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ เราต้องดูฝั่ง Input ด้วยนะครับ ว่าต่อแผงเข้ามากี่แผงนะครับ ถ้าแผงพอนะครับ เครื่องก็ทำงานได้สูงสุดแค่ สามสิบ แอมป์เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ก็ไปคูณเอา ใครชาร์จระบบ สิบสอง ก็ไปคูณ สิบสอง ใครชาร์จระบบ ยี่สิบสี่ ก็ไปคูณ ยี่สิบสี่ ใครชาร์จระบบ สี่สิบแปด ก็ไปคูณระบบ สี่สิบแปด นะครับ ตัวเลขมันจะได้ไม่เท่ากัน กำลังวัตต์จะได้ไม่เท่ากันนะครับ ใครซื้อ MPPT มาชาร์จระบบ สิบสอง โวลต์ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ซื้อ สามสิบ แอมป์มันก็ได้แค่ สามสิบ แอมป์นะครับ ก็อยากได้กำลังวัตต์เยอะกว่านี้นะครับ อยากดึงแผงมาใช้เยอะกว่านี้นะครับ แบตมีตั้งระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ สองร้อย สามร้อย แอมป์นะครับ สิบสอง โวลต์ ก็แนะนำเป็นรุ่น หกสิบ แอมป์ไปนะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับ ถ้าเราอยากชาร์จให้เร็วกว่านี้นะครับ หรือนะครับ ถ้าอยากดึงพลังงานของแผงมาได้มากกว่านี้ก็พิจารณาดู ถ้ามีแบตอยู่แล้วนะครับ ก็ลองแยกกันกลายจากขนานก็เป็นอนุกรมแบตก็จาก สิบสอง โวลต์ก็กลายเป็นระบบ ยี่สิบสี่ หรือจาก ยี่สิบสี่ ก็กลายเป็น สี่สิบแปด พลังงานที่เราดึงมามันก็จะได้เยอะขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับต้นทางก็คือแผงโซลาร์เซลล์เรานั่นเองนะครับ แผงเราต้องพอนะครับ มันถึงจะมีพลังงานนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวพวกนี้นะครับ พวกนี้เป็นตัวโอนถ่ายพลังงานเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เพิ่มนะ พวกนี้ไม่ได้เพิ่มนะครับ มันเป็นตัวส่งผ่านเท่านั้นเองนะครับ ไอทีบอกว่ามันเพิ่มกระแสนะครับ กระแสเพิ่มขึ้นมาก็จริง แต่ว่ากำลังวัตต์เราต้องมีมาก่อนนะครับ มันใช้แรงดันนะครับในการเพิ่มกระแสนะครับ เปลี่ยนแรงดันเป็นกระแส แต่กำลังวัตต์เท่าเดิม ความหมายก็คือนะครับ ถ้า Input มานะครับ เราคูณกันแล้ว Input มา หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ยังไงยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะไปชาร์จระบบไหน Output นะครับมันจะไม่ได้ไม่มันจะไม่มีทางเกิน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ไปได้นะครับถ้าใคร Input มา หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์แล้ว Output ได้ สองถึงสามพัน วัตต์อันนี้นะครับอันนั้นคือมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับอ่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะนะครับถ้าเราชาร์จสูงสุดได้ สามสิบ แอมป์นะครับอ่าถ้าชาร์จเจอร์รุ่น สามสิบ แอมป์เราก็ชาร์จสูงสุดได้ สามสิบ แอมป์นะครับรุ่น หกสิบ แอมป์ก็ชาร์จสูงสุดได้ หกสิบ แอมป์ถ้าแผงพอนะครับในกรณีถ้าแผงพอต้องดู Input ด้วยนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมนะครับส่วนชาวต่างชาติคนนั้นนะครับถ้าได้มารับชมคลิปนี้ผมไม่รู้ว่าจะแปลออกไหมหรือจะฟังรู้เรื่องไหมนะครับอ่าที่คุยกันหลังไมค์ก็ใช้ Google แปลภาษากันซะเหนื่อยเลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมยังไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับอ่ะอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งใครอยากจะส่งงานซ่อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ช่อง description ลองกดดูนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ